ชาวกรกฎนะคะในช่วงครึ่งหลังมีนาคมนะคะก่อเกิดดาวคู่มิตรนะส่งผลทั้งเรื่องเงินเรื่องคนสนับสนุนนะคะดาวมฤตยูก็ให้โชคลาภกับชาวกรกฎนะคะ อัปเดตเรื่องงานเงินครอบครัวสุขภาพได้ในคลิปนะคะสำหรับใครที่ลัคนาราศีกรกฎนะคะฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิด สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมก็ฟังได้เช่นกัน ใครสนใจเรื่องดวงอย่าลืมกดติดตามนะคะจะมีอัปเดตให้ฟังกันทุกเดือน สำหรับการพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะกินเวลาในช่วง สิบห้า มีนาคมนะถึงสิ้นเดือนมีนาคมนะคะในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะดาวเสาร์ได้ย้ายจากการเล็งลัคนาชาวกรกฎนะคะเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองนะคะเรื่องเพศตรงข้ามนะรวมไปถึงคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนนะคะเข้าสู่ภพมรณะนะไปอยู่ในเรือนคู่มิตรนะก็คือเรือนของราหูนั่นเองนะคะสำหรับชาวกรกฎถือว่าในช่วงระยะเวลาสองปีครึ่งจากนี้ไปนะคะคุณก็อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะเกี่ยวเนื่องจากเรื่องหุ้นส่วนได้นะคะเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับคู่สัญญากลุ่มเป้าหมายนะที่เคยทำอยู่ในระยะเวลานานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับตัวต่างๆเกิดขึ้นนะคะคำว่ามรณะยังเป็นความหมายเรื่องการจบลงได้ด้วยนะดังนั้นเมื่อดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์นะคะภาระบางอย่างของชาวกรกฎนะนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมไปก็เข้าสู่สภาวะที่มีแนวโน้มคลี่คลายไปเรื่อยๆนะบางคนที่มีปัญหาครอบครัวปัญหาครัวเรือนเรื่องคู่ครองความรักนะก็ถือว่าเข้าสู่สภาวะที่จะ มีทางออกนะมีจุดลงตัวนะคะหรือเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะไปสู่ทางออกไปสู่การแก้ปัญหานะคะ ความเหนื่อยความทุกข์ความเครียดนะอาจจะไม่รุนแรงนะคะเท่ากับในช่วงสองปีครึ่งที่ผ่านมานะเรียกว่ามีแนวโน้มที่จะทุเลาเบาบางลงในหลายส่วนนะทั้งเรื่องภาระเรื่องความเครียดความกดดันต่างๆนะคะ มีแนวโน้มก่อเกิดภาระหนี้สินได้แต่เป็นเพื่อความก้าวหน้านะคะในหลังเดือนเมษายนไปแล้ว มีโอกาสสูงที่จะเป็นหนี้เป็นสินนะแต่เกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์เรื่องของของชิ้นใหญ่นะคะบางคนเป็นเรื่องของการลงทุนเพื่ออนาคตนะถือว่าชาวกรกฎเข้าสู่สภาวะที่งอกเงยในสินทรัพย์นะคะอาจจะมีภาระหรือการหาเงินเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะแต่ก็มีสิ่งที่อยากได้หรืออนาคตที่ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ เป็นภาพรวมกว้างๆนะสำหรับชาวกรกฎในช่วงสองปีครึ่งจากนี้นะคะสำหรับดาวเสาร์ สำหรับในเดือนมีนาคมนะคะครึ่งหลังดาวอาทิตย์และดาวศุกร์นะคะย้ายในวันที่สิบห้ามีนาคมนะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภผลนะเดือนนี้นะคะลาภผลมีกำลังเป็นประนะก็คือลาภผลของคุณอาจจะไม่เป็นก้อนใหญ่นะอาจจะมาเป็นลักษณะลูกย่อยนะคะเป็นลักษณะลาภผลที่มีมาน้อยแต่มีมาบ่อยๆนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะเป็นเจ้าเรือนการเงินนะคะไปอยู่กับดาวพฤหัสที่เป็นคู่มิตรนะดังนั้นเรื่องการเงินการทองของชาวกรกฎเดือนนี้นะคะ มีที่มาจากเรื่องของพี่น้องเพื่อนฝูงแวดวงนะเรียกว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมการประสานงานนะคะมีบทบาทกับเรื่องการเงินของชาวกรกฎนะคะคุณได้รับเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลนะการทำงานแบบต่างตอบแทนนะคะหรือว่าทำอะไรช่วงนี้มักจะมีคนช่วยเหลือยื่นมือนะทำให้มันสำเร็จได้นะคะ หากใครกำลังตกงานหรือมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องงานต่างๆนะคะ คุณก็มีแนวโน้มว่าจะได้รับการช่วยเหลือหรือมีช่องทางดีๆนะเกิดขึ้นจากเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องนะคะ แวดวงของคุณนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะเป็นคู่มิตรนะคะ ส่งผลเรื่องเงินเรื่องทองอาจจะมีโอกาสได้เงินก้อนนะจากเรื่องงานที่รวมกลุ่มกันทำนะหรืองานที่ต้องประสานหลายๆฝ่าย บางคนมีโชคลาภจากเรื่องของการเป็นตัวกลางในหน้าประสานงานต่างๆได้นะคะ มียอดขายการเงินการค้าเกี่ยวเนื่องกับคนหมู่มากนะไม่ว่าจะเป็นสมาคมหน่วยงานองค์กรนะคะ ประสบความสำเร็จนะได้เงินได้ทองได้รับเรื่องของการช่วยเหลือสนับสนุนนะสำหรับการงานประเภทอบรมสัมมนานะคะ การให้ความรู้ โดยเฉพาะในหลังวันที่ ยี่สิบสาม มีนาไปนะคะ ดาวพระเกตุเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะก็เข้าไปกระตุ้นดาวคู่มิตรนี้ด้วยนะคะ ทำให้ในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบสาม นะก็โดดเด่นเรื่อง อ่า การช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ได้รับการประสานงานที่ดีการช่วยเหลือต่างๆจากคนรอบตัวนะคะ อาจมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างเรากับพี่น้องนะเรื่องของร่วมกันในกลุ่มเพื่อน อาจมีเนื้อหานะคะ กิจกรรมเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ ธรรมะ เรื่องศาสนานะ เรื่องของงานบุญงานพิธีต่างๆนะคะ รวมไปถึงนะคะ แวดวงสายมูหรือเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ บางคนออกเดินทางนะคะ เพื่อไหว้พระมีโอกาสเรื่องของการแสวงบุญต่างๆนะคะ บางท่านรวมกลุ่มกันนะ เพื่อทำสาธารณประโยชน์นะคะ หรือการงานที่เกี่ยวข้องกับ สังคมการบริจาคการทำบุญทำกุศลนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะสำหรับชาวกรกฎ สำหรับเรื่องการงานนะ ถือว่ามีโชคลาภจากคนช่วยคนรอบตัวนะคะ แต่ดาวการงานไปอยู่ในภพวินาศนะคะ ถือว่าอาจจะทำงานในลักษณะเบื้องหลังไม่ออกหน้าเนี่ยค่อนข้างดีนะ การงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ต่างประเทศนะคะ ก็ดีด้วยนะ ในขณะเดียวกันงานการทั่วๆไประมัดระวังเรื่องความผิดพลาดนะคะ เรื่องงานมีปัญหาบ่อยนะ เรื่องจุกจิกที่เกิดจากลูกค้านะ มีปัญหาเรื่องคำพูดนะคะ เรื่องของการเจอคนที่พูดไม่รู้เรื่องก็อาจจะมีบ้างนะ สื่อสาร มีปัญหาตกหล่นนะคะ เรื่องของความล่าช้าในการขนส่งนะ ถ้าเกี่ยวข้องกับสินค้าหรือการงานของคุณนะ ก็อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องพวกนี้นะคะ ซึ่งดาวพุธนะก็เป็นดาวสื่อสารดาวเกี่ยวข้องกับการประสานงานนะคะ ก็จะดีขึ้นประมาณสิ้นเดือนไปแล้วนะชาวกรกฎช่วงนี้อาจมีโชคลาภแปลกๆนะ โชคลาภในเรื่องความฟลุกความเฮงนะ ในเรื่องสิ่งที่คุณทำนะคะ เนื่องจากดาวมฤตยูอยู่ในตำแหน่งโยกหลังนะ ให้ลาภกับชาวกรกฎในเรื่อง อ่าความไฮเทคความทันสมัยนะ เรื่องของสื่อทันสมัยออนไลน์โซเชียลมีเดียนะคะ เรื่องของลาภผลแบบไม่มีสาเหตุนะ รวมถึงดาวพระเกตุก็โยกหน้าในเรือนสหัชชะด้วย มักจะได้เกี่ยวข้องกับคนที่เกื้อหนุนนะคะ ในเรื่องโชคลาภ มีการสนับสนุนนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนเก่าเพื่อนต่างชาติเพื่อนที่อาจจะเพิ่งเจอเจอนะคะ กลายมาเป็นกัลยาณมิตรนะ เนื่องจากเคยสนับสนุนกันมาในอดีตชาตินะคะ ดาวไปรวมอยู่ในภพสุภะเยอะนะคะ ชาวกรกฎก็อาจจะมีเรื่องของไอเดียความคิดจินตนาการเยอะนะ ในเรื่องของ การวางแผนทางการงานอยากทำโน่นทำนี่นะคะยังรวมไปถึงเรื่องของการลงทุนก็ได้ด้วยนะเรียกว่าอาจจะมีเรื่องการใช้จ่ายเกี่ยวเนื่องกับการลงทุนเกิดขึ้นนะทางการค้าทางธุรกิจนะคะ สำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะชาวกรกฎที่มีครอบครัวนะคะเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของ ความรั่วไหลทางการเงินเกี่ยวเนื่องกับบุตรหลานบริวารนะเรื่องของภาระสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะหรือคุณมีเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับโปรเจกต์ไอเดียของคุณแบบลับๆเกิดขึ้นนะก็เป็นเรื่องของการใช้จ่ายนะคะเพื่อการงานบ้างนะเพื่อลูกหลานบ้างนะคะเรื่องของสถานการณ์กับคู่ครองนะถือว่าจะเริ่มดีขึ้นนะคะแต่ในระยะเวลาสองปีครึ่งก็ดูแลเอาใจใส่เรื่องสุขภาพของคู่ครองด้วยนะคะ ชาวกรกฎที่เป็นโสดนะเดือนนี้ถ้าหากอยู่กับกลุ่มหรือหมู่เพื่อนมากนะเนื่องด้วยภาระหน้าที่กิจการงานนะคะค่อนข้างดีนะมีการส่งเสริมเกื้อหนุนกันนะคะ หากเรื่องการงานในช่วงนี้นะคะต้องเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยนะเช่นลูกทีมนะคะเรื่องของการไหว้วานเด็กๆใกล้ตัวทำงานนะคะระมัดระวังความผิดพลาดเสียหายนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนอายุน้อยนะก็เรียกว่าต้องตรวจทานแล้วค่ะแล้วก็ละเอียดถี่ถ้วนนะเรื่องผลประโยชน์การเงินหากเกี่ยวข้องกับเด็กๆหรือเยาวชนนะคะ อาจมีเรื่องของการเดินทางนะร่วมกับเพื่อนร่วมกับทีมนะคะหรือการเดินทางเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะนะเกี่ยวข้องกับเรื่องท่องเที่ยวบ้างบางคนก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องการร่วมงานบุญงานบวชนะคะงานกิจกรรมที่เกี่ยวกับแวดวงของเรานะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะชาวกรกฎก็อาจจะมีเรื่องของ อ่าความผันผวนนะเรื่องความขยันขันแข็งเกิดขึ้นนะเรียกว่าพละกำลังไม่ค่อยเสถียรไม่ค่อยแน่นอนนะบางวันขยันดีบางวันก็รู้สึกอ่อนล้านะเบื่อท้อเซ็งได้ง่ายนะคะเรื่องของระยะยาวนะดาวเสาร์เข้าภพมรณะนะคะอาจมีเรื่องของภาระดูแลเกี่ยวกับเรื่องของฟันนะคะเรื่องของกระดูกเรื่องของกล้ามเนื้อเกิดขึ้นนะแบบมามาไปไปนะคะในรอบระยะเวลาสองปีครึ่ง ปิดท้ายนะคะด้วยเรื่องโชคลาภลงทุนเสี่ยงโชคของชาวกรกฎนะคะเดือนนี้ก็ดาวโชคลาภมีกำลังเป็นประนะก็คือโชคลาภของคุณอาจจะมาในรูปแบบของลาภเล็กๆน้อยๆนะคะดังนั้นก็อาจจะไม่ต้องลงทุนเยอะนะกับเรื่องเสี่ยงโชคนักนะคะมีโชคลาภจากเรื่องของความฝันไอเดียการตีความใครที่เป็นคนฝันแม่นอยู่แล้วนะหรือว่าคุณมักจะมีเหตุให้ได้ มีโชคลาภเกิดขึ้นส่วนตัวเฉพาะบุคคลอันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะคุณมักมีโชคลาภแบบ เงียบๆลับๆนะชาวกรกฎในช่วงเวลานี้ถ้ามีเงินพิเศษนะคะหรือมีโชคลาภนะก็ควรที่จะเงียบๆไว้นะคะไม่ควรป่าวประกาศนะเพราะอาจจะมีเหตุให้สูญเสียเงินนั้นออกไปนะคะณช่วงครึ่งหลังมีนาคมนี้นะคะดาวใหญ่ยังย้ายไม่ครบนะคะยังมีดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพฤหัสนะคะจะย้ายในวันที่สิบเก้าเมษายนนะดาวพฤหัสมาเป็นราชาโชคให้กับชาวกรกฎนะคะส่งผลดีเรื่องงานนะคะเรื่องของการตั้งหลักตั้งฐานการมีสินทรัพย์ต่างๆได้ด้วยนะสามารถติดตามอัปเดตดาวพฤหัสได้นะคะในคลิปหน้านะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะขอฝากช่องทางในเรื่องการทำบุญเสริมชะตาให้กับชาวกรกฎนะคะผู้สนับสนุนช่องของเรานะคะเป็นสะพานบุญให้คุณได้ทำบุญได้โดยง่ายนะคะณช่วงเวลานี้นะคะมีโปรโมชั่นมาฝากชาวกรกฎนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะจากราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะพิเศษสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปนี้เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จะส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะแล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะหรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะการปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะท่านใดสนใจนะคะก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลันนะคะ